สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับ พี่น้องมื้อนี้ก็หลังจากที่ไปขุดเสาให้พ่อนะครับเฮ็ดเวียกซอยพ่อแล้วนะครับก็สิไปแหย่ไข่มดแดงครับพี่น้องบัดนี้ครับว่าจะไปแหย่ไข่มดแดงกับพรานศักดิ์นะครับมื้อนี้พรานศักดิ์มันเป็นตากล้องนำนะครับ
บ่าวพันศักดิ์สวัสดีครับ
ครับนี่นะครับอุปกรณ์เขาก็จะมีนี่นะครับ
ครับ
เฮ็ดไว้นะครับพรานศักดิ์มันเฮ็ดไว้เป็นกระสอบนะครับ
ครับ
ไว้แหย่ไข่มดแดงก็จะมีไม้สาวนะครับพี่น้อง
ครับ
แล้วก็มีถังครับ
ครับ
แล้วก็สิเลาะขี่รถเลาะแหย่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
ครับพาพี่น้องไปหาอยู่หากินเนาะครับบ่าวเบี้ยวมื้อนี้
ครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำกันเนาะครับว่าจะมีมดแดงบ่นะครับมีไข่มดแดงบ่นะครับพี่น้องไปครับ
ครับ
นะครับ พี่น้องนี่ครับเลาะไปน้ำมันตะของน้ำนี่แหละครับ พี่น้องบ่รู้ว่าจะมีหังบ่เนาะครับเดี๋ยวเราเลาะไปก่อนนะครับพ่อบ่ครับภาษาครับ มาครับพี่น้องมาหาแง่ไข่มดแดงน้ำกันเนาะครับนะครับ โอ้เจอแล้วครับพี่น้องไปครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับมาครับไปเลยพี่น้องพานศักดิ์คนพ่อหังแล้วครับบ่แบบเป็นคนนั่นถือถังนะครับ พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพานศักดิ์คนแง่นะครับนะครับ มีใครปะครับ โอ้เริ่มลงแล้วครับไข่ถากไข่น้อยครับพี่น้องมาแล้วครับวันนี้ก็เฮ็ดเวียกงานใส่พ่อแล้วนะครับไปขุดเสาอันให้พ่อนะครับ เสร็จแล้วครับวันนี้ก็เลยว่าจะมาหาไข่มดแดงพ่อได้ก้อยซะครับพี่น้อง <laughs> หาแง่ไข่มดแดงกับพันศักดิ์ครับขอบคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งพันศักดิ์มันกำลังเอาขึ้นไปครับโอ้นะครับพี่น้อง
ครับลงมาแล้วครับไข่ตึง
ครับพันศักดิ์เป็นกำลังกันเนี่ยครับพี่น้องโอ้พี่น้องเห็นน้ำมันว่าครับ มีไข่อยู่ครับ
ครับผม
ไข่ตรงดีอยู่ครับพี่น้องไข่ตึงดีอยู่ครับพุ่นนะครับหังกับบ่ใหญ่หรอกครับ แต่ว่าพอได้อยู่ครับหังนี่โอ้นะครับเอาเลาะแง่ไปเรื่อยๆนะครับพอได้ก้อยแล้วก็พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับ พี่น้องอันนี้ไข่มดแดงครับโอ้พี่น้องมันเห็นน้ำมันเนาะเดี๋ยวถามมาเบิ่งน้ำกันเนาะครับภาษาวันแง่ลงมาก่อนครับครั้งที่สองครับบัดนี้ครับ มาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ อยู่นำไฮ่นำนาเฮา <laughs> ลมเย็นๆ นะครับ หาแหย่ไข่มดแดง หากินของสูงครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ไข่ตรงดีครับพี่น้อง ไปถามเบิ่งนำกันเนาะครับ
ครับ บ่าวเบี้ยว <laughs> บ่าวเบี้ยวเพิ่นขึ้นต้นไม้แหย่เนาะครับ ไม้สาว
สาวบ่ถึงครับ
<laughs> สาวสั้นไปครับ หมานบ่น้อบ่าวเบี้ยว มีไข่บ่ครับ
มีครับ มีอยู่ครับ
ครับ มาลุ้นนำกันเนาะว่าสิ
กำลังลงมา
จะได้หลายบ่ครับ ครับผม ตอนนี้ก็ให้บ่าวเบี้ยวเพิ่นแหย่ก่อนครับ
นะครับพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ
โอ้ มี
โอ้ มีแต่ไข่ตรงๆ ครับ
ครับ มีทั้งโตแม่นครับบ่าวเบี้ยว
นะครับ
แม่เป้งบ่ครับ
ครับ ไข่ตึงนี่นะครับ เริ่มเป็นแม่เป้งแล้วครับพี่น้อง เริ่มเป็นตัวอ่อนละ
ครับผม
ไปครับ เดี๋ยวใส่ถังกันนะครับ เดี๋ยวคัดอีกแค่นึงครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮา สามหังครับพี่น้อง
ครับ
สามหังสี่หังน้อยๆ ครับ พุ้นนะครับ โอ้ เริ่มเป็นอันแม่เป้งแล้วครับพี่น้อง
ครับผม โตเพิ่นเฮาก็จะปล่อยไปเนาะครับ
ตัวอ่อน อันนี้ อันเดี๋ยวเฮาออกแค่นึงครับ เพิ่นนั่นเอาขึ้นจากน้ำเพิ่นก็บ่ตายครับ
ครับผม
ตัวเพิ่นน่ะ เดี๋ยวพาเอาผ่านแก้งอีกแค่นึงนะครับ
ครับ
ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวรออีกก่อนนะครับ ตื่มอีกหน่อยกันครับ
<laughs>
มาครับ บัดนี้พี่น้อง เนี่ยอีกครับ พออีกแล้วครับ สองหังน้อยๆ ครับ โอ้ แต่ว่าบางอย่างนี่หังน้อยๆ แต่ว่าไข่เพิ่นนั่น เป็นอันแม่เป้งครับพี่น้อง ตัวอ่อน มีแต่ตัวใหญ่ครับ <laughs> เดี๋ยวให้พรานศักดิ์เพิ่นนั่นแหย่เนาะครับ พี่น้องเห็นนำบ่เนาะ คือทรงสีมืดๆ เนาะ หาแหย่ไข่มดแดงไปก้อยครับพี่น้อง <laughs> อู้ พู้นนะครับ ไข่นะ ปาด โอ้ พู้นนะครับ โอ้ พี่น้องเห็นนำบ่เนาะ หังน้อยๆ บ่ผิดหวังครับพี่น้อง ถ้าเบิ่งกันนะครับ นะครับพี่น้อง พรานศักดิ์มันกำลังสั่นลงครับ หังน้อยๆ ครับ แต่ว่าไข่ตึงดีครับ เป็นแม่เป้งไข่อ่อนๆ นะครับพี่น้อง โอ้ ถ้าได้จั่งซี้ก็แหย่อีกสามสี่หังก็ได้ก้อยแล้วเนาะ พรานศักดิ์ครับ <laughs> พอได้อยู่ได้กินนี่แหละครับพี่น้อง แหย่ไข่มดแดง หลังจากเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อซอยแม่แล้วแล้วเนาะครับ ไปครับ เลาะต่อครับ นี่ครับพี่น้อง อีกฮังหนึ่งครับ พรานศักดิ์เพิ่นกำลังสิแยกแล้วครับพี่น้อง ฮังน้อยๆครับ แต่ว่าเพิ่นมีไข่ตึงดีอยู่ครับ โอ้ เริ่มลงแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่หลายปานใดฮังนี่ ฮังน้อย หมดแล้วครับ ครับพี่น้อง พรานศักดิ์เพิ่นกำลังเลาะหาฮังมดแดงครับ พ้อแล้วบ่ครับ
บ่าวเบี้ยว
โอ้ พุ้นนะครับพี่น้อง พรานศักดิ์เพิ่นพ้อแล้วครับ พุ้นเด้อครับพี่น้อง อยู่ตรงปลายๆอันยอดพุ้นนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งครับ ครับพี่น้อง พุ้นนะครับ ฮังใหญ่เติบครับ ฮังนี่ โอ้ มีไข่บ่น้อนี่เนาะ คันได้ไข่ต้นๆนี่ได้หลายเลยนะครับพี่น้อง ฮังใหญ่เติบครับ เบิ่งนำกันครับ โอ้ มีอยู่ครับพี่น้อง ไข่ถากเนาะ ไข่ถากนำ ไข่ต้นนำ ผสมกัน ไข่บ่ค่อยตึงปานใดนะครับพี่น้อง พุ้นนะครับ ขูลงยาวๆเลยพี่น้อง ครับ เดี๋ยวถามลุ้นกันเนาะครับพี่น้อง ว่าได้หลายบ่เนาะครับ นะครับพี่น้อง ไข่ขาวจันพันเลย แต่ว่านั่นฮังนี่จะเป็นไข่ถากครับพี่น้อง ไข่น้อยแน่เนาะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเทใส่ถังครับ นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ ฮังหนึ่ง ฮังก็บ่ค่อยใหญ่ดอกครับ โอ้ มีไข่ครับ มีไข่ โอ้ พุ้นนะครับ ขูโผล่เลย โอ้ ฮังน้อยๆครับพี่น้อง ฮังน้อยๆแต่บ่ผิดหวังครับ <laughs> โอ้ ขูโผล่เลย ไข่ถากนะครับพี่น้อง เอาไปก้อยก็แซ่บคือกันครับ โอ้ นะครับพี่น้อง อีกฮังหนึ่งครับ ต้นเดืองพุ้นครับ โอ้ มันได้กัน พุ้นนะครับ พรานศักดิ์เพิ่นกำลังแหย่เนาะครับ โอ้ สูงครับ ฮังนี่ มีไข่บ่ครับ นะครับพี่น้อง สูงเติบ โอ้ ไข่ต้นครับ ฮังนี่ นะครับ คูเผาเลย มดแดงกะกัดบ่าวเบี้ยวแล้ว โอ้ คูโพๆ ครับพี่น้อง โอ้ นะครับ ฟังแต่เสียงครับ ปกปกปกเลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ นะครับพี่น้อง ไปสาวเฮาก็สั่นแน่หน่อยนึงครับ <laughs> โอ้ ยังคูอยู่ครับ ยังลงอีกอยู่ หลายเติบครับ ฮังนี่ เราถามมาลุ้นกันนะครับ โอ้ นะครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวเราไปเทกันครับ ครับ โอ้ มดแดงกัดตอดครับ ครับพี่น้องนะครับ โอ้ ไข่ครับ ไหลเลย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 ครับพี่น้อง ได้ก้อยแล้วครับมื้อนี้ โอ้
ครับ ถือว่าหมานแน่ครับมื้อนี้
ถือว่าหมานแน่เลยครับพี่น้อง โอ้ นะครับ เดี๋ยวเราไปแยกไอ้ตัวเพิ่นออกเทื่อนึงเนาะครับ
ครับ
ไปครับพี่น้อง มดแดงกัดแล้ว แล้วครับพี่น้อง บัดนี้ครับ เรามาเบิ่งผลงานนำกันนะครับ ครับ นี่ครับ หลังจากที่ไปแง่มา ประมาณนั้นหกเจ็ดฮังนี่แหละครับพี่น้อง <laughs> พุ้นนะครับ โอ้ บ่ผิดหวังครับ มื้อนี้ได้ก้อยแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เขาก็จะคัดตัวเพิ่นออกหน่อยนึงแล้ว เขาก็จะไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วครับพี่น้อง
ครับผม
ครับ เอาไปแกง เอาไปต้ม เอาไปก้อยนะครับ ก้อยนะครับ แซ่บกว่าหมู่ละ ก้อยไข่มดแดงเนาะครับพี่น้อง เอาละครับ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ มื้อนี้ก็ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซอยพ่อเนาะครับ ไปขุดเสาให้พ่อเสร็จแล้วก็มาหาแหย่ไข่มดแดง พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้อง
ครับผม
ก้อยไข่มดแดง <laughs> นะครับ จั่งใดบ่าวเบี้ยวก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้เนาะครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวนำด้วยนะครับ คลิปนี้ลาพี่น้องส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
บ่าวพันศักดิ์ สวัสดีครับ